อีสานบ้านนาอเมริกาบ้านนอกสวัสดีจ้า วันนี้หลังจากที่เมื่อเช้าเราไปเช็ครถนะจ๊ะ เห็นราคาแล้วก็ตื่นยุบเลยพี่น้อง เรายังโฮไว้ก่อนจ้ะ ยังไม่ทำหาเงินไม่ทันเนาะ เฮาก็เลยหลังจากนั้นลุงแดงออกมาก็ไปซื้อแท็กปลา steelhead เพิ่มจ้ะ เพราะว่าเพื่อนลุงแดงมิสเตอร์ดอนนี่ก็คือมา fishing รออยู่ก่อนหน้าแล้วนะจ๊ะ เราก็เดินลงมาจ้ะ เป็นแม่น้ำจ้ะนี่ ไม่ได้ไกลจากเมืองตัวเมืองมากจ้ะ อยู่ข้างๆอ้อมแอ้มนำรอบเมืองนี่แหละพี่น้อง ก็เป็นแม่น้ำจ้ะ อันนี้ลงมาให้ลุงแดงลงมาก่อนพี่น้อง ฉันหิวข้าวค่ะ อีฉันห่อข้าวไปกินด้วยก็เลยนั่งกินข้าวในรถก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ย่างนำก้นลุงแดงลงมาพี่น้อง นี่แหละจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ชมจ้ะ ข้างล่างนี่แดดแจ่มมากเลยจ้ะ สวยงามเลยจ้ะ ท้องฟ้าสดใสพี่น้อง แล้วก็ร้อนมากเลยจ้ะ แล้วก็แดดก็เริ่มออกก็ร้อนเด้อพี่น้อง ย่างมาหาลุงแดงนี่ นี่ลงมาไม่รู้ลุงแดงอยู่ฝั่งไหนเนาะ ก็เดินมาเลาะดูก่อน เอ้า ฝั่งนี้มีไหม แม่นคือสิแม่น บ่เห็นตาก็บ่ดีปานใดพี่น้อง ไหนดูบรรยากาศฝั่งนี้ดูซิว่ามีคนหรือเปล่า แม่น้ำตรงนี้ก็มีทอง มีทองหลายอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าก็มีคนมาร่อนทองอยู่เด้ เห็นมีคนมาร่อนทองอยู่เด้พี่น้อง เขามานั่งแบบเอาจริงเอาจังเลยจ้ะ แต่ก็จะมีเศษทองเล็กๆเนาะ แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสมา อ่ะ เห็นลุงแดงอยู่นู่นพี่น้องไกลๆพุ้นกับมิสเตอร์ดอนนี่เนาะ ย่างไปหาลุงแดงกันพี่น้อง ลุงแดงก็เริ่ม fishing แล้วจ้ะตอนนี้ ดูไปจ้ะ บรรยากาศสวยงามจ้ะ ตรงนี้ยังไม่เคยมาเลยจ้ะ มันบ่ได้ไกลจากเมืองพี่น้อง บ่เคยมาตรงนี้เลย แต่ว่าเพื่อนลุงแดงมาก่อน แล้วก็บอกถามทางกันแล้วก็มากันจ้ะ ก็บรรยากาศดีนะพี่น้อง คือมาแป๊บๆก็โอเคอยู่ แต่ว่านั่งโดนบ่ได้ มันบ่มีฮ่มพี่น้อง มันก็ค่อนข้างแดดออกแล้วร้อนนิดนึงเนาะ แต่ตรงนี้ก็มีทั้งปลาเทราต์แล้วก็ปลาหยังบ่รู้ เขาเจ้าเอิ้นปลาเกาะเนาะ มันไม่รู้เหมือนปลาซักเกอร์อะจ้ะ ก็มีปลาเทราต์ บางทีก็มีแซลมอนด้วยนะ แต่ว่าเขาเอามาปล่อยเนาะ เขาก็เอามาปล่อยแน่ แล้วก็มีปลาที่เป็นธรรมชาติด้วย แต่ถ้าเราตกได้ปลาธรรมชาติเนี่ย เอาบ่ได้เด้พี่น้อง เขาจะสงวนไว้เนาะ เฉพาะปลาที่ปล่อยถึงจะเอาได้เท่านั้นจ้ะ ปลาธรรมชาติกับปลาปล่อยต่างกันยังไง ปลาที่เจ้าหน้าที่เอามาปล่อยเขาจะตัดครีบหลังมันออกจ้ะ หรือว่าปลาธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีครีบอยู่ เขาจะไม่ตัด ถ้าเราจับได้ตัวเล็กตัวใหญ่ต้องปล่อยพี่น้อง ถ้าไม่ปล่อยนี่โอ้ย ticket พี่น้อง ค่าปรับไหมแบบแพงมากจ้ะ
ลุงแดงใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
เหยื่อปลอม
เหยื่อปลอมแบบใด
ตัวนั้นขั้นนั้นมันใส่เหยื่อขี้กระเดือน ช่วงนั้นจะต้องได้อิ่วขึ้นอิ่วลงนั่นเอง
นี่แหละจ้ะ ลุงแดงก็จัดการเลยจ้ะพี่น้อง ใส่เหยื่อเดือนหรือว่าเหยื่อขี้ไก่เดือนเนาะ แล้วก็มีเหยื่อปลอมนำพี่น้อง ลุงแดงก็ใช้เบ็ดสองหลังเนาะ ก็ลองดูจ้าว่าจะหมานบ่จ้า